ครั้งเจ้าพระยาจักรีได้ตั้งทัพอยู่ณเมืองกำแพงเพชรเช้าวันหนึ่งได้ออกราดตระเวนตรวจกองทัพทั้งปวงเพื่อบัญชาการ แล้วชักม้าวดลัดเพื่อตัดทาง ม้าก็เลยพาท่านฝ่าดงพงพีมายังบ้านปลายนาใต้เมืองกำแพงเพชร ขณะนั้นเป็นเวลาเย็นจึงหยุดพักเห็นโรงนาโรงหนึ่งอยู่ปลายทุ่งนา เจ้าพระยาจักรีแม่ทัพจึงได้ชักม้าเข้าไปที่โรงนา โรงนานั้นมีหญิงสาวเพียงคนเดียวเดินออกมาจากกระท่อม ด้วยความกระหายน้ำเจ้าพระยาจักรีจึงออกปากขอกินน้ำกับแม่นาง นางนั้นก็จัดแจงเอาขันตักน้ำไปในหม้อกลั่นแล้วก็เด็ดดอกบัวหลวงในหนองน้ำข้างโรงนามาสามดอก เด็ดเอาเกสรบัวโปรยลงไปในขันน้ำนั้นจนเต็มแล้วนำไปให้ท่าน ฝ่ายเจ้าพระยาจักรีรีบรับเอามาเป่าเกสรเพื่อดื่มน้ำ แม้จะกระหายน้ำสักเพียงใดก็ต้องค่อยๆดื่มด้วยเกรงจะดื่มเกสรบัวไปด้วย เมื่อดื่มหมดแล้วเจ้าพระยาจักรีจึงถามนางนั้นว่า เรากระหายน้ำมากอุตส่าห์มาขอน้ำเจ้ากิน เหตุไฉนจึงแกล้งเราเอาเกสรบัวโปรยลงในน้ำ น้ำของเจ้าลำบากนักเจ้าแกล้งเราเล่นหรือ